แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
ตอนนี้นะครับก็ มันต้องยังไงบ้างนะ อ๋อเดี๋ยวก่อน2เหรียญ1เหรียญเหมือนเดิม ตรงนี้ให้คัดออก อันนี้เหมือนเจ้าของไอดีเขาคัดให้แล้ว โอเค จะได้จำไว้ เราจะได้ไม่ต้องไปมั่ว ก็คือเดี๋ยวเราเอา2อันนี้ออก หลักๆคือ EBS นะ150โอ้โห กว้างเหมือนกันนะ150นี่มันไหวปะวะ มันเป็น EBS บวก8แหละ หลักๆก็พวกลูกุลิตนะ ตัวละล้านล้าน อองลีล้านล้าน ตอเลส แล้วก็พวกไหนกะ คริสเตียโน่อะไรพวกนี้ แต่ว่ามัน150นี่ผมไม่รู้ว่ามันกว้างขนาดไหนวะใบนี้ โอเค เดี๋ยวเรื่องคำถามดูทีมหรืออะไร เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะใช้เวลามันไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ น่าจะเคลียร์ได้1 ล้าน FC โอเค เริ่มต้นละ จุดเริ่มต้นแห่งความคุ้ม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น โอเค เราไปก่อนเลยนะ เรื่อยๆ เชี่ย กูแม่งเอ้ย กูมาเพื่อคอนเทนต์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้ำตาจะไหล ไม่มีไร ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก ไม่ ใครจะเป็นได้ แมว แมว หุ้ย อ๋อ เฮียนึกว่าได้จากข้างใน ได้จากตรงนี้ โอเค ไม่มีงั้นก็ไม่เท่าไหร่ แล้วมันคือเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต้องมาตีบวกแบบกิจที่แล้วใช่ไหม หูกิจที่แล้วแม่ง ปั่นประสาทจัด คือเขาเอาอันนี้กับอันนี้ออก ถูกปะ 0+8 อ่ะ เราก็ไหลไปก่อนนะ เรื่อยๆ เดี๋ยวแล้วมันมีอีกไอดีหนึ่งครับ 30,000 โอ้โห น่าจะมือหงิกอยู่อะ เหลือกี่เหรียญ เหลือ100เหรียญ จะหมดละ อีก5ครั้ง 5 คลิก เฮ้ย ขอลุ้นบวก8อีกสักหน่อยดิ อย่างน้อย แค่การตาย ให้ยิ่งมีเยอะยิ่งดี เน้นจำนวน มาก่อน การตายไปก่อน เผื่อมันแบบปุ๊บมา100,000อะไรเงี้ย ถูถ่ายได้ อลอนโด BWC อ๋อโห เฮียเท่จัดเลยนะ แต่คือผม โอเค เรียบร้อยครบแล้ว เอามาดูเงินในเกมก่อน 10,000 บาทนะ เรามีอยู่ 301,500 เราเดี๋ยวค่อยมาบวกลบทีเดียว พอไหวอยู่ เฮ้ยเงินในเกมรอบนี้เยอะเว้ย แบบเยอะกว่ากิจที่แล้วกิจที่แล้วแบบ10,000ได้ 80,000เงี้ยโคตรน้อยเลยนะ อันนี้10,000ได้โห 110,000 กว่า เขาน่าจะหมายถึงแค่นักการ์ดอะนะไอ้เชี่ยนับ 200,000นี่ง่ายนะเพราะอันนี้ก็100,000แล้วไง 200,000ก็คือเปิดการ์ดแหละไอ้พวกการ์ดบวก8อะไรเงี้ยบวกกันให้ได้ 200,000โหถ้าถึงนี่ เจ้าของไอดีบอกอัดฉีดเลยแบงค์ม่วง <laughs> ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับผมก็ไม่อยากจะเป็นจอมคอนเทนต์อะไรขนาดนั้นหรอก ผมเริ่มจากโอเคผมรู้แล้วผมเริ่มจาก BWC ละกันที่ได้ลุ้นหน่อย <laughs> เดี๋ยวพูดว่าได้ลุ้น ทุเรศ เขาเรียกว่าไล่ดวง ถ้ามีพูก็คือได้มันมีไม่กี่ตัวหรอมั้งโอ้โหเฮ้ยเท่มาริโอโกเมสมันวิววิวนะมันไม่รู้ว่าทรงไหนอ่ะมันยังไม่ได้เปิดสักรอบอ่ะ ไอดีแรกของกิจกรรมหนึ่งนี่แม่งเอ้ยโหนี่กองหลังแชมป์โลกว่ะไอ้ลาสุดเจ็บไปแล้ว เจ็บยาวด้วยหนักด้วยเอาอะไรคนน้องลงให้ ยังลุ้นแชมป์ได้เต็มตัวเหมือนเดิมเพราะแม่งเก่งเหมือนกันบุกเอ้ยฝรั่งเศสรัวๆดาวซันโวตลอดกาลของทีมชาติฝรั่งเศสนะ เห็นอย่างนี้แซงหน้าเทอรี่อองลีไปแล้วล่าสุด เฮ้ย อีกแล้วเหรอเฮ้ยวันนี้สงสัยผมมาว่ะฝรั่งเศส EBS บวก8ไม่ต้องห่วงครับเทอรี่อองรีรออยู่แล้วเฮ้ยมัน คอนเทนต์มันเริ่มแล้วว่ะตั้งแต่บางช่วงละบางคลิปนะโกรัวๆบางคลิปโปรตุเกสรัวๆคลิปนี้ฝรั่งเศสรัวๆอะไรวะน่ะ4ใบนะมันไม่ง่ายเหมือนกันนะ4ใบนี่ผมใครบ้างวะลูก้าชีลู เทเซเก้ป็อก เกิดได้ ST EBS ฝรั่งเศส นึกว่าองลีที่ไหนได้เทเซเก้โอ้โหเฮียเออวะ เฮ้ยนี่ไงพูดเฮ้ยฝรั่งเศส5ใบรวดถ้าผมจำไม่ผิดนะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนแบบมัน ระบบมันรวยเฮ้ยเอ้า รวยก่อนเลยเออ ใครวะฟันไดเหรอ ฮึบโอ้ย30,000โอ้โหนึกว่าเป็นแสนโอเค เฮ้ย30,000เลยทุกคน นี่โอ้โห เฮ้ยแบบนี้ดิที่ไปเฮ้ยนี่ดูฟอร์มก่อนเป็นไงบิ๊กเวิร์สมาเฮ้ยมันเอาอย่างน้อยแบบเขาเรียกว่าสร้างมูลค่าไปก่อน 30,000 ของเวอร์จิลเอ้ยใช้ได้ว่ะใบนี้ ไปไม่เอาแล้วฝรั่งเศสเบื่อแล้ว โอเค พอเนเธอร์แลนด์แม่งก็เนเธอร์แลนด์ต่อนะ ผมว่าระบบมันแปลกๆนะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว เนเธอร์แลนด์ฟันได้อีกตัว <laughs> เฟงกี้เดยองดูดิเนเธอร์แลนด์3ตัวรวด ตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ทรงเราก็ไปเนเธอร์แลนด์ โอเค EBS หนีผมไม่รอดละลูกุลิต นับเลย200,000นักเตะอย่างเดียวเฮ้ยนี่ล่อไป 50,000 แล้วนับแบบตัวแบบเป้งๆอ่ะเนี่ยจัดให้อีก โอซิมเฮน ว่าที่กองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไอ้เหี้ยว่าที่แม่งทุกตัว นี่ไงใบนี้ก่อนเลย นี่มาครับ เฮ้ย ambassador ว่ะ ลูก้าโมดริช 30,000 ขายได้เปล่าไม่รู้อ่ะเอาบวกเข้าไปอีกเฮ้ย 200,000 เปิดการ์ดถึงแน่ดูทรง การ์ด peak ไปยังเลยเนี่ยกำลังใกล้ละ จุดพลุ ambassador อีกปะ เฮ้ย คาริมเหรอ คาริมว่ะคาริมโอ้โห นี่ เฮ้ยคือดีป่าวะคือดีอยู่แหละ คือมันขายได้หรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องนะ อย่างน้อยเติมเข้าไปถึง 200,000 เจ้าของไอดีบอกอัดฉีดนะแบงค์ม่วงอุ๊ย หัวยู อ่ะดูอีกทีดิ มา หุ้ยฝรั่งเศสแล้ว มาเกเลเล่ 30,000 114เฮ้ยบวกไปนี่ทะลุ 200,000 ไปแล้วนะ นี่ก่อนอ่าน4ใบทีละใบทีละใบไม่มีการรัวอะไรทั้งนั้น อยากลุ้นทีละใบแบบ จุดพลุแดงนะ
ให้เลยละกันไม่ต้องรอเอฟละ
<laughs> นี่เป็นไงเจ้าของดี donate มาแล้ว500 บาทเขาบอกว่านี่ดูจากฟอร์มเนี่ยมันทะลุ 200,000 ไปแล้วเขาเลย donate ไปแล้ว1แบงค์ม่วง ก็คือแต่ว่า ไม่ได้เราต้องไปต่อไปฮะใบแรก let's go โอเคมีลุ้นสีม่วงโอ้โหมึงขายโอ้40,000เอาเปิดได้โอเคผมลุ้นเปริสิตนะเว้ยตอนเนี้ยไอตอนแรกอะแต่ว่าพอเป็น CM มันเสียดายเลยอะเพราะว่าถ้าเป็นเปริสิตนี่โหน่าจะมี 300,000 ได้อะ ไปก่อนใบที่2 เลวาน ไม่มีมั้งปีนี้ไอ้เหี้ย หุ้ยมึงถูกยังอ่ะเนี่ยโอ้มิลิตเอ้ยบวก8ออกว่ะ <laughs> คือพูดเลวานไปแบบ พูดแบบขอไปทีอ่ะไอ้ที่รู้อยู่แล้วมันไม่มีอ่ะไอ้การ์ดเนี้ยสปอตไลท์ครับ มาตรฐานมันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่ว่ามันยังไม่แบบทะลุอ่ะยังไม่ทะลุแบบเท่าไหร่อ่ะ มันก็ดูดีอยู่แต่ว่ายังไม่ ยังแบบมันยังโลภอ่ะ ยังโลภอยู่ นี่ไงต้องไปโอ๊ะน็อกเลย 10,000เฮ้ยแต่บวก8ออกทุกใบเลยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เพิ่งเข้ามานะใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคนหนึ่งไลค์ถือว่าช่วยกันช่วยกัน โอเคกลับสู่สภาวะปกติตอนนี้ จุดพลุหน่อยแบบเมื่อกี้เลยขอรัวๆเมื่อกี้ กำลังมันเลยโอเคเฮียแม่งรอกูแล้วมันเริ่มแล้ว อันนี้คือเลวานร่างกองหลัง <laughs> ไม่เป็นไรใบนี้เดี๋ยวมา อย่าไปมองหน้ามันนานรีบข้ามไปอะไรที่มันไม่ดี โอเค รามอน โอ้โห 20,000 โอเคถือว่ากลับมาจุดพลุอีกครั้ง กลับมายังอยู่ ยังซึมซับบรรยากาศอยู่ ฮึบ พลุเยอะจัดใช่เหรอคือถือว่าเยอะเหรอเชื่อแต่พอได้อย่างเงี้ยมันดิ่งมากเลยนะ โอเค <laughs> มันยากแล้วอ่ะทุกคนตอนเนี้ย ใบนี้ถ้าจุดพลุได้ลุ้นอยู่สแตทสูงขึ้น เพลงแม่งก็บิวแล้วเกิน กูยิ่งเก่งๆอยู่ เชี่ย โอ้โหตอนแรกคือก้มหน้าไปแล้วเงยมาอีกทีโอ้โหแล้วแม่งต้องเป็นมึงด้วยเอาละครับนี่คือปิดฉากการ์ดลุ้นบวก8ด้วยยอดมหาเทพทีนี้แหละหมดเวลาสนุกสนานละถึงเวลาของจริงแล้ว มาถึงตรงเนี้ย ถือว่าแบบ รอดอยู่นะยังโอเคอยู่เดี๋ยวรอดูใบท้ายเนี่ยปิดเลย โหกว่า40ตัว เฮีย40ตัวที่มันแบบ ใช้ไม่ได้อะมันอยู่ข้างในนี้ <laughs> มั่นใจสิวะ <laughs> มั่นใจไม่ลงเลยอ่ะมาไป <laughs> ลาออกครับ แบงค์ม่วงกู เจ้าของไอดีบอกมึงโอนคืนกูมาดิ เย็น <laughs>